สวัสดีครับเพื่อนๆในพี่น้อง วันนี้อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ พอดีผมได้ บาลาอิเล็กทรอนิกส์มานะ ของเก่าเก็บครับ อยู่กับผมมานานมาก ทีนี้ บาลาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมันมารุ่นที่สองนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ในขนาดสิบแปดวัตต์มารุ่นที่สองรุ่นแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็มาเป็นรุ่นที่สอง แล้วก็ อีกรุ่นมาล่าสุดก็จะเป็นอ่าเป็นหลอด แอล อี ดี แล้ว ถ้าผมที่ผมเคยสัมผัสมานะ เนี่ยครับเขาเขียนว่า Electronic Ballast นะ เป็นภาษาไทยก็มีนะอยู่ฝั่งนี้ นี่ฮะบาลาดอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ขนาดสิบแปดวัตต์นะ นะเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู เนี่ยฮะ เก็บไว้นานมาก จนกล่องเก่าหมดแล้วครับแต่ ข้างในยังดีอยู่ ผลิตตั้งแต่ ปีห้าเจ็ดครับ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเดือนสี่วันที่เจ็ด ปีห้าเจ็ดถือว่านานนะครับเป็นสิบปีเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะมาต่อให้เพื่อนดูนะว่าอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เขาต่อกันอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมเตรียมนี่นะประหลาดสิบแปดวัตต์หนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ ผมมีสายไฟ สายไฟสาย พอสาย หนึ่งจุดห้า มาเป็นสายไฟรุ่นเก่านะที่จะเป็นสายสี สีขาว กับสีดำบางทีจะเป็นสีเทากับสีดำนะครับ อันนี้จะออกเป็นแบบเทาๆหน่อย ด้านนี้นะก็จะเป็น ด้านไฟเข้าก็จะมีสัญลักษณ์บอก แอล เอ็น นะครับแล้วก็กาว แล้วก็ด้านนี้จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ก็เอาเข้าตามหลอดไฟได้เลยครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ว่าให้ต่อแบบไหนมีเดินแบบไหนเข้าหลอดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเลย เดี๋ยว วัดก่อนนะ ว่าต้องเอาสายเข้ายาวประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดเลย เสียงผมก็จะออกแหบๆเลยนะ พอดี อากาศมันเป็นเปลี่ยนพิกลครับผมก็เสียงแหบ ไปด้านหนึ่งด้านนี้นะ ก็ประมาณนี้นะผมก็จะตัดไปเลย มาโอเค ที่เหลือเก็บไว้ อ่าเดี๋ยวผมปอกก่อนนะ ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมปอกอะไรไว้เลยครับ เตรียมปอกประมาณนี้ ทั้งหมดเลย สายก็จะออกเก่าๆนิดนึง ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ดีครับมัน ปอกมันแล้วมันไม่ค่อยออกครับมันแน่นครับเป็นสายเก่า อ่ะ เดี๋ยวมาลองกัน ใส่เลย อ่าใส่ ขานี้ก่อน ผมเอาดำไว้กลางแล้วกันนะตาม ตามที่ผมถนัดที่เคยทำนะครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ย ดำขาวจะใส่ทางไหนก็ได้ เวลาไปใส่เข้าขาก็เหมือนกันครับใส่ข้างไหนก็ได้ อ่านี่ครับ อย่างนี้นะผมก็เอามาเข้ากับขาหลอดเลย ข้างในก็ได้ครับเสียบเข้าไปเลย ข้างในก็ได้ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยข้างไหนก็ได้ นี่ฮะเป็นคู่นี้ คู่ ขาวก็วิ่งมาขาทางนี้ นะครับ เอ้ยขาวก็วิ่งมาทางนี้ ดำก็วิ่งไปทางนี้นะครับ นี่ฮะเป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วครับหนึ่ง หนึ่งข้าง อ่าเดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่ง จะ ใส่เข้าไปเลย เอาดำ ไปคู่กันเลยครับ ใส่เข้าไปเลยคู่กันเลย ผมคลายก่อน ได้มาไม่ทำเลยนะผมยังไม่ได้เทสเงิน ว่าใช้ได้ไม่ได้ เอ๊ะทำไมเขาไม่เข้า อ๋อเข้าแล้ว ของไม่ได้ใช้นาน เหมือนแบบนี้มา ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับผมก็จำไม่ได้นะ พอดีไป ค้นเจอมาก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่านี่ นี่คือบัลลาสอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่า ใส่เข้าไปได้ข้างไหนก็ได้ อ่าแบบนี้อุ้ยหลุด อ่านี่ครับ ข้างไหนก็ได้ ทีนี้เราก็เอามาใส่ใน รางไฟโคมไฟ อ่าจัดระเบียบที่นี่ก่อน ไปยืด ครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว หนึ่งข้างโอเคมาอีกข้างหนึ่ง นี้บลาดผมก็ไม่ได้เอาออกเลยนะเอาไว้อย่างนี้เลย อ่าใส่เข้าไปหน่อย รู้สึกจะ เก่งจังเลยนะ สายไม่แข็งครับ เป็นสายที่เป็นสายรุ่นเก่า ผมไปรื้อออกมาจาก สายไฟที่เอาไปใส่ใน หลอดตามบ้านเรานี่แหละครับ ที่มันเป็นแบบสายเสียแล้วอ่ะ หลอดไฟที่เสียแล้วแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยผมก็ไปถอดออกมา สายก็จะ แข็งๆหน่อยครับ อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะเอาไฟเข้า นะครับ ไฟก็ เหมือนเดิมครับ ไฟบ้านเราไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ สายสีน้ำตาลเป็นไฟ สายสีฟ้าเป็นนิวตันนะ ก็ใส่ตามนี้เลย ตาม nameplate ที่เขามีให้ไว้เนี่ยสัญลักษณ์ที่เขาบอกไว้ L N นะครับ สายกาวผมไม่ได้ใส่นะผมจะใส่แค่สายไฟกับ สายนิวตันนะ สาย L กับสาย N นะฮะใช่ละ แล้วก็ สายสีฟ้าเป็นนิวตัน หรือสาย N นั่นเองครับ อ่าใส่ไปแล้ว นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาหรือเพื่อนๆไปเจอตาม บ้านเรือนหรือว่า ตามสถานที่ประกอบการนะครับ ผมว่าบางที่ก็ยังน่าน่าจะมีอยู่นะเพราะผมก็ยังเจออยู่นะครับ ก็เลยก็พอไปเจอนี่นะครับผมก็เลย มี ว่าเออ มันมีอยู่นะของผมมีอยู่นะผมก็เลยมาหาดู ก็ปรากฏว่าเจอจริงๆครับก็ได้มา เอามา ใส่ให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อเพื่อนๆไป ไปนั่งงาน แล้วไปเจอครับ ว่าเออ ทำไม มีบาลาดแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> เผื่อเพื่อนบางคนยังไม่เจอนะเผื่อน้องๆเพิ่งจะ ได้ได้ ได้ได้ได้ทำแล้วได้มาเจอนะครับ นี่คือบาลาดอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ เปิดไฟแล้วผมจะลอง อ่าผมเปิดไฟละจะใส่หลอดเลย อ่าบิด ปั๊บ อ่าติดเลยครับ ไม่มี ไม่มีสตาร์เตอร์นะเป็น ก็คล้ายๆอ่า รุ่นใหม่นี่นะครับก็คือ บาลาดอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อก่อนก็แยกออกมาแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้เขาก็เอามาเป็นแบบ ใส่ไปในหลอด แอล อี ดี ไปเลย แล้วก็จากเป็นหลอดไส้ก็เป็นเปลี่ยนมาเป็นหลอด แอล อี ดี แทนนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะ จะพัฒนาตามยุคตามสมัยไปเรื่อยครับ นี่ครับ นี่ก็ หลอดนีออนธรรมดาหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ หลอดไส้ รุ่นเก่าเรานี่ครับ นะใส่เข้าไป บิด นะครับติด ไม่มีกระพริบครับ เป็นเหมือนหลอด แอล อี ดี เลยครับ แต่มันก็ ต้องเดินสายเดินอะไรนะ เพื่อจะให้มัน ทำงานได้ เหมือนหลอด แอล อี ดี แต่หลอด แอล อี ดี ก็ มันจะมีแค่สองสายเข้าหัวท้ายหรือไม่ก็เข้าสองข้าง ไม่เข้าสองสายด้านข้าง คือบวกลบ อีกรุ่นหนึ่งก็ บวกด้านนี้ ลบด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น หวังว่า คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆนะเผื่อ ไปเจอหน้างานแบบนี้นะครับหรือว่า อยากจะลองไปซื้อมาใส่ดูผมว่าน่าจะมีขายอยู่นะตอนนี้ เพราะบางที่ก็ยังมีตามโรงงานก็ยังใช้อยู่นะครับตามสถานประกอบการต่างๆสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สายอาชีพ by ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ